ถ้าเพื่อนท่านไหนใช้ Windows สิบ อยู่ก็สามารถที่จะใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเข้า BIOS คอมพิวเตอร์กันนะครับผม โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มคีย์บอร์ดเลยสักปุ่ม สามารถใช้ได้ทั้ง พี ซี และก็โน้ตบุ๊ก ซึ่งถ้าเพื่อนท่านไหนใช้ Windows สิบ อยู่ก็สามารถที่จะใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับผม ผมจะยกตัวอย่างเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ VivoBook เครื่องเล็กๆเครื่องนี้ เป็น ASUS VivoBook สิบห้า ถ้าเพื่อนๆอยู่หน้าจอณตอนนี้นะครับผมก็ให้ไปที่ปุ่ม Start ไปที่ปุ่ม Start ได้เลยนะครับ อ่า เข้ามาที่ Start แล้วนะครับผม แล้วเลือก Setting นะครับ อ่า Setting ปุ๊บ กดไปที่ Update and Security แล้วก็มาที่ Recovery เห็นไหมครับ ตรงนี้ปุ๊บ ขวามือนะครับผมจะมีคำว่า Advanced Startup อยู่นะครับผม แล้วก็จะมีคำว่า Restart Now ตรงนี้อยู่นะครับผมให้เพื่อนกดปุ่ม Restart Now ได้เลย ผมจะสลับไปที่จอโน้ตบุ๊กนะครับผมกดปุ่ม Restart Now นะครับเพื่อที่จะ Restart อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องนะครับผม โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะผมจะเจอกับหน้า Choose and Option ให้เราเลือกไปที่ Troubleshoot ตรงนี้รูปคีมนะครับรูปคีมแล้วก็รูปไขควงเนี่ยนะครับ กดปุ๊บ เมื่อเจอกับหน้า Troubleshoot ให้เลือก Advanced Option ขวามือให้เพื่อนๆสังเกต ยู อี เอฟ ไอ Firmware Setting ให้เพื่อนคลิกได้เลย อ่าจะถามว่า Restart ไหมนะครับ ตรงนี้ให้กดคลิก Restart ได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับก็รออย่างเดียวนะครับ เครื่องจะเข้าสู่ BIOS โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องกดคีย์บอร์ดเลยนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ นี่เป็น BIOS ของโน้ตบุ๊ก ASUS VivoBook สิบห้า ก็คือหน้าตาจะประมาณนี้ เมื่อเข้ามาได้แล้ว ที่เหลือเพื่อนๆจะปรับแต่งอะไรก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามต้องการได้เลยนะครับ วิธีการนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ได้เกือบทุกรุ่น ลองไปใช้ดูนะครับ ทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊ก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผม แล้วกำลังศึกษาเรื่องนี้นะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ